สวัสดีกันดีด้วยครับก็ผมนายแอดมินหนึ่งประจำเพจ Radio ทับห้าครับผมก็ไม่ได้ยินเสียงกับผมเป็นเวลานานแล้วนะครับก็เออตอนนี้ได้ไมค์ใหม่มาแล้วครับแหมของดีซะด้วยต้องขอบคุณท่านพี่เต้จริงๆนะครับที่เออเป็นธุระฝากซื้อมาให้กับผมโอ้ตบมือเลยครับซึ่งแน่นอนไม่มีเสียงตบมือนะฮะวันนี้ก็เป็นเทปที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ครับเพราะไม่ได้อัดมานานมากแต่วันนี้มาด้วยหัวข้อเรื่องอะไรเหรอครับง่ายครับด้วยหัวข้อเรื่องว่า เอมีแฟนเนี่ยจะต้องจะไปต้องเรียนเก่งด้วยเหรออันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับสงสัยต้องไปพบพิธีกรภาคสนามของเราซะแล้วนะครับเออก็ขอไปพบเชิญชมเทปนี้ได้เลยนะครับกับแอดมินสามของเรานะครับสวัสดีครับ
ฉันตามฉันมา
คนละเรื่องนะครับท่าน
อ้าวอ่านี่เป็นเรดิโอทั้งห้าใช่ไหมคะ
ครับ
แอดมินสามขอโทษค่ะวันนี้นะคะก็พบกับแอดมินสามกันอีกเช่นเคยค่ะรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นพิธีกรบ่อยมากแอดมินหนึ่งอู้แน่เลยค่ะ
โอเค อู้ครับผมอู้ครับจบ
นอนยอมรับเลยนะคะวันนี้ค่ะเรามี
ครับครับ
อี พี พิเศษนะคะที่มาจากทางบ้านค่ะหัวข้อว่าถ้าคุณมี
ปิ๊งปิ๊งไม่ต้องรีรอพูดมาพูดมาพูดมา
แฟนนะคะ
พัดลมด้วยเหรอ
จำเป็นไหมคะที่ว่าแฟนของคุณเนี่ยต้องเรียนเก่งหัวสมอง ไอ คิว ระดับหนึ่งร้อยแปดขึ้น
บ้าแล้ว
นี่ค่ะคนได้สัมภาษณ์คนแรกมานี่
ไม่เอา
ตอบค่ะ
เอ่อเดี๋ยวตัดไปตอนที่เป็นสัมภาษณ์เลยดีกว่าไหมฮะ
เออใช่ค่ะ
โอเคครับ
วันนี้ค่ะเราจะมาสัมภาษณ์ว่าถ้าคุณมีแฟนจำเป็นไหมคะที่แฟนคุณเนี่ยต้องเรียนเก่ง ไม่จำเป็นอยู่แล้ว
ไม่จำเป็นครับ
เพราะอะไรคะ
ตะโกนดังๆหน่อยดังๆดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
เพราะอะไร
เพราะอะไรคะ
อ่า
ตอบ
ก็เพราะว่า
ยืนหาเขาไง
เรียนเก่งมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นแค่การเรียนแค่นั้นเอง แต่เรื่องหัวใจมันใหญ่มาก
เลี่ยนครับอ้าวพูดต่อเลยครับ
เป็นอะไรที่แบบเน่ามากเลยอ่ะเป็นอะไรที่น้ำเน่ามากเลยนะคะคิดได้ไงก็ไม่รู้โง่จริงๆเลยมาแจ็คก็เขาต่อไปค่ะเราจะสัมภาษณ์แอดมินหนึ่งนะคะ
สัมภาษณ์อย่างเงี้ย
คนต่อไป
ชีวิตจะต้องเดินตามหาความ
ผาผาผาของเริ่มคุกคามเท่าไหร่เอ้ย
ไม่ต้องฮะอะไรเยอะไม่รู้สัมภาษณ์ตรงนี้ก็ได้อันนี้ฮะ
ปากมันดี
ไม่เราเหรอก็มันมา
อันนี้
บัตรจานข้าแม่เอาบัตรข้าไป
ทางนั้นเลยดีกว่าจบเรื่อง
เอาบัตรจานข้า
แฮร์รี่ขอสัมภาษณ์หน่อย
เขาอ่ะ
ใช่ใช่
หันมาหันมา
คุณได้เรียนเก่งไหม
ต้องเรียนเก่งสิ เพราะว่าเราเป็นคนที่เรียนไม่ค่อยเก่ง แต่ก็ไม่ถึงกับโง่ เพราะว่าถ้าสมมติมีแฟนเก่งใช่ไหม แบบเวลาเราไม่เข้าใจอะไรเขาเราก็จะได้ปรึกษาเขาได้ โอเค
โอเคครับแหมสงสัยแฟนต้องเก่งไว้ก่อน อันนี้กระต่ายครับสนใจให้สัมภาษณ์ไหมครับหัวข้อว่าเนี่ยถ้ามีแฟนนี่จำเป็นต้องเรียนเก่งไหมฮะ
ต้องเรียนเก่ง
ตะโกนได้ตะโกนตะโกนเลยครับ
ต้องเรียนเก่ง
ดัง
ต้องเรียนเก่งเหมือนพอตเตอร์ เพราะว่าเราเรียนไม่ค่อยเก่งแล้วก็เดี๋ยวให้มันมาสอนเรา
ๆอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครสนใจให้สัมภาษณ์ต่อบ้างครับ เนี่ย เออ
อาแตกดังเพลง
สนใจสัมภาษณ์ไหมครับ
ยังไม่พร้อมเดี๋ยวทำใจแป๊บนึง
ไม่พร้อมไม่พร้อมเนี่ยสนเปล่า
เออเอาเอาพูดมาเลยพูดมาเลย
โอเคครับสัมภาษณ์ทางอย่างนี้นะฮะผมอยากถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่าสัมภาษณ์อะไรยังไง
สัมภาษณ์ว่าถ้าคุณมีแฟนเนี่ยต้องจำเป็นต้องเรียนเก่งไหมครับ
ฮะพูดใหม่ดิฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่จำเป็น หันมาก่อน ไม่จำเป็นแฟนต้องเรียนเก่ง เพราะเราไม่ได้รักเขาที่การเรียนเรารักเขาที่จิตใจ
ไอ้ยาเรียน
เซียว
โอเคครับเราสัมภาษณ์ในหัวข้อเรื่องว่าถ้าคุณมีแฟนแฟนคุณต้องเรียนเก่งหรือไม่
ไม่ต้องเรียนเก่งโง่แหละดีแล้วจะได้เชื่อฟังเรานิดนึงอะไรอย่างนี้เออแค่นี้แหละ
กูเป็น
เป็นอะไรที่เจ็บมาก
กูเป็นผู้ชายนี่กูเจ็บเลยนะเนี่ยโอเคครับเทปนี้เออมันออทะเลทุกวันแล้วเราจบดีกว่า
ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเทปตอนที่สิบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เทปนี้จบไปด้วยสวยงามลงเอยด้วยคำว่าแฟนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งก็ได้ แต่ถึงเรียนเก่งไปเนี่ยเอออาจจะดีสำหรับผมก็ได้ครับแฟนที่เรียนเก่งผมขี้เกียจมานั่งคิดทำตัวเลขเองแถมมีเพื่อนช่วยทำให้ด้วยนะฮะ ก็เป็นแฟนกันก็ช่วยๆกันนะอ่าแค่นี้นะครับเออเทปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเช่นเคยก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ